สวัสดีค่ะทุกคน นอนจนจนห้องรกหมดแล้วแต่เพิ่งจะมารีวิวจ้า ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่ มาดูกันว่า ห้องเรามีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เขาก็จะใส่เครื่องดงเครื่องดื่มไว้ตรงนี้เนาะ เราไม่อยากหยิบทานก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ช่วง high season ราคาโรงแรมที่เชียงใหม่ก็จะไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะคะ ไอ้ที่เรานอนอยู่นี่ก็คือคืนละหกร้อยเองค่ะทุกคน ก็มีน้ำอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ น้ำอุ่น แล้วก็มีมีชาไว้ให้ ที่ต้มกาแฟ ส่วนมากเราจะนอนสองเตียงนะคะ เพราะว่านอนดิ้น ช่วงนี้ก็มีแอร์มีทีวีอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอยู่โซนในเมืองเลยค่ะ อยู่ในถนนท่าแพเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ติดวัดท่าแพด้วยจ้ะทุกคน ราคาประหยัดย่อมเยาค่ะทุกคน เราไม่จำเป็นจะต้องไปนอนหรูอยู่หรูกินหรูหรอกค่ะ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะทุกคน ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดไปค่ะ แล้วโรงแรมเนี่ยค่ะ คือมาทีไรก็ต้องมานอนที่นี่แล้วก็อาหารเช้าเขาแบบว่าเขาขายเป็นเป็นหัวบุฟเฟ่ต์จ้ะทุกคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนต่อแปดสิบบาทเขาถูกมากอาหารเช้าที่มาดามเทิงดอยลงไว้ให้ดูนะคะทุกคนกินได้ทุกอย่างทั้งอาหารอเมริกัน breakfast ทั้งอาหารไทยข้าวต้มหมูปิ้งคาปูชิโนชิโน่คือเลือกเอาเลยราคาคุ้มมากค่ะทุกคน ใครมาเที่ยวเชียงใหม่แนะนำเลยค่ะ นี่ไม่ได้เป็นอ่าพรีเซนเตอร์นะ แต่อยากแนะนำคนที่อยากได้โรงแรม แบบว่าโอเคค่ะ ไม่ถึงกับหรูมากแล้วก็ไม่ถึงกับร้ายมาก ก็คือดีงามมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะทุกคนใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาพักไม่มีที่พักก็มาพักที่นี่ได้นะทุกคนราคาประหยัดดีมากเลยค่ะ